วันนี้ครัวบันนี่ชวนทำหมูมะนาวสูตรหมักหมูนุ่มมากง่ายมากๆเลยค่ะ พร้อมน้ำยำรสแซ่บเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะนำหมูนะคะมาสไลด์นะคะ ให้บางๆนิดนึงนะคะ หั่นไม่ต้องหนามากนะ เสร็จแล้วนะคะหมักด้วยไข่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยสไปรท์ค่ะ จะช่วยทำให้นุ่มขึ้น แล้วก็มีรสชาติหวานละมุนมากขึ้นนะคะ หมักเอาไว้เอาฝาปิดไว้แช่ตู้เย็นค่ะ ประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะคะ ทิ้งไว้ถ้าไม่รีบนะคะ มันจะได้แบบนุ่มๆเนาะคะน้าค่ะ ปอกเปลือกนะคะ เราก็เอามาสไลด์บางๆ แช่น้ำเย็นไว้นะคะ กระเทียมวันนี้ต่ายใช้กระเทียมไทยนะคะ ใส่ไปเยอะๆนิดนึง จะได้ช่วยแบบดับคาวหมู แล้วก็เคี้ยวแบบกรุบๆทำน้ำราดกันค่ะ วันนี้ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บค่ะ 1 ช้อน น้ำปลา 1 ทัพพีค่ะ มะนาว 2 ลูกจ้า ง่ายๆแค่นี้เองเลยนะคะ คนๆๆให้เข้ากันเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ และตามด้วยใบสะระแหน่แล้วก็มะนาวค่ะ เท่านี้นะคะก็ได้แบบน้ำยำหมูมะนาวแบบรสแซ่บน่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะนำหมูมาลวกค่ะ ก่อนลวกหมูนะคะ ก็ล้างผ่านน้ำสักนิดนึงนะคะ อย่าล้างนานเดี๋ยวหมูมันไม่หวานนะเอ้ยนี่ค่ะได้แล้วค่ะ หมูจะแบบว่าเนื้อนุ่มๆขาวๆน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน เอาคะน้านะคะมาเรียงเลยค่ะ แล้วก็เอาหมูของเราค่ะมาลงไว้เลยค่ะดูนะคะ มันจะแบบนุ่มๆเปื่อยๆที่มันไม่เหมือนพวกใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ไม่เหมือนกับหมักแป้งมันนะคะ แต่มันจะได้ความนุ่มที่แบบ ต้องลองอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมูมะนาวสูตรหมักหมูนุ่มๆน้ำยำแซ่บค่ะ ตามฉบับครัวบันนี่